เงียบๆเริ่มแล้วใช่ไหม ก่อนอื่นนะคะ เตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วเราก็ค่อยๆพับครึ่งแบบนี้ให้มันตรงกับมุมกระดาษ
เฮ้
มุมไม้ชิดเลย
อู้เจ๋ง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 
พับอย่างนี้ มาแล้วลูด แล้วพับอีกข้าง ถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถใช้ไม้บรรทัดได้เลย แต่อันนี้ ดิฉันถนัดอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนีน่าเป็นน้องสาวเล็กของเจน่าเล็กสุดด้วยค่ะ
แล้วก็นี่เป็นการพับบอลลูนที่เยี่ยมยอดมากจะบอกให้เลยล่ะ แล้ว
จ๊ะเอ๋
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
คนที่ ใช้มือทำก็จะต้องลูดให้ สุดขีดเลย
ฮ่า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 
ลูดให้กระดาษมันอ่อนบาง
โอ้
แล้วก็ฉีกใช้มือฉีก แล้วเราต้องค่อยๆฉีก
น้องสาวนีน่าค่ะ
ถ้าเราฉีกนานๆไม่งั้นมันจะขาดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มฉีกแล้ว นี่ พอได้ปุ๊บแล้วก็เอาวางไว้ แล้วต่อไปเราก็พับครึ่งมาอย่างนี้ให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วเราก็เอาขึ้นมา
เรามีแมวหน้าสวยอยู่ในนี้นะคะ
พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับอีกหันอีกด้านแล้วพับครึ่งคืน
ฮ่าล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 าฉันชื่อนีน่าไม่ว่าอยู่ที่ไหน
แล้วก็กางตรงกลางออกนะคะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่อยู่นี่ก็ไม่อยู่นี่
แล้ว
ฮ่า
กางตรงกลางออกเสร็จแล้วก็
โอ้เก่ง
พับอย่างนี้
เฮ้ยเก่ง เก่งอะเก่ง
พับให้มันตรงกันนะคะ
พอเจน่า
แล้วก็
ป้าพอเจน่าพับจบปั๊บให้หนูแสดงต่อเลยแสดงต่อเลย
พับขึ้นมาอย่างนี้ นะ พับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งสองข้างเลย ดูดิ นะคะ พับจนเสร็จ พอเสร็จทั้งสองข้างแล้ว ต่อไปเราก็ พับ แล้วก็พับอีกข้าง
ป้าแล้วเอาไปลงทีวีเด้อ เอาไปดูบนทีวีนะ ไม่ดูบนคอมแล้ว
แล้วก็พับ ไม่ดูไม่ดูไม่ดู แล้วก็พับแบบนี้ทั้งสองข้าง ให้มันตรงกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จะเอา ดินสอ เอาตัวดินสอมา แคะตรงรู เห็นรูตรงนี้ ตรงของกระดาษไหมคะ เอาดินสอแคะลงไป แล้วก็เอามุมของมุมเนี้ย ใส่เข้าไป อย่าให้มันหลุด ถ้ามันหลุดมันจะเสีย แล้วก็พับลง แล้วก็เอาอีกข้าง ทำแบบนี้ไปให้ครบทุกด้าน แล้วมันก็จะได้มาเลย หนึ่งอัน นี่นะคะ
เธอมันคือชอบาจิอิสกาเมเนมาบิ บิยาอาเปิดนี่
แล้วก็พับกลับมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป่า <laughs> ไม่มีแรง เป่าผิดด้าน แล้วก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อย นี่ไงคะบอลลูน
เย้
ตีได้แล้ว
ตาหนึ่ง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 
จบ แล้ว ฮี
ตาหนึ่ง ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง